วันนี้นะคะเปิ้ลพาทุกคนนะคะ มาดูกับ 4 ประตูอีกแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น 4 ประตูสีขาวนะคะ รุ่น GT เกียร์ธรรมดา สวัสดีค่ะ พบกับเปิ้ลอีกแล้วนะคะ ในช่องมิตซูออนไลน์ค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลพาทุกคนนะคะ มาดูกับ 4 ประตูอีกแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น 4 ประตูสีขาวนะคะ รุ่น GT เกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 886,000 บาทนะคะ สีขาวอย่างที่เห็นแบบนี้นะคะ เพิ่มอีก 10,000 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลพาทุกคนนะคะ ไปดูกันค่ะว่า ตัวนี้เปิ้ลแต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างค่ะ เริ่มที่ด้านหน้ากันเลยดีกว่าเนาะไปค่ะ ที่ด้านหน้านะคะ ตัวหนังสือไททันสปอร์ตตรงนี้นะคะ จะเป็นสีดำนะคะ เพื่อให้ตัดกับกระโปรงหน้าที่เป็นสีขาวแบบนี้นะคะ เพื่อให้ตัวหนังสือนะคะ โดดเด่นขึ้นมานะคะ แล้วก็กระโปรงหน้านะคะ ดูสปอร์ตแล้วก็ดูหล่อขึ้นด้วยนะคะ กระจังหน้าตรงนี้นะคะ กระจังหน้าอันนี้บอกเลยว่าทำสีมาจากโรงงานให้เลยนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ นี่หล่อๆเลยค่ะ ตัว Dynamic Shield นะคะ Dynamic Shield ตรงนี้นะคะ ก็คือเรา ใส่ตัวครอบให้นะคะ เป็นครอบดำเงาให้เลยนะคะหล่อๆค่ะ คันนี้บอกเลยยิ่งแต่งยิ่งสปอร์ตและดูดีมากเลยนะคะ ถัดมาเลยค่ะ ตัวครอบไฟหน้านะคะ ตัวครอบไฟหน้านะคะ ตัวนี้นะคะจะเน้นเป็นลูกเล่นดำเงานะคะไททันสปอร์ตตรงนี้จะเป็นตัวตัดเฉดเลยนะคะ ก็คือตัวไททันสปอร์ตนะคะ เป็นตัวหนังสือ แล้วก็ลงมาอีกนิดครอบไฟตัดหมอกนะคะ นี่ หล่อๆเลยค่ะสำหรับตัวครอบไฟตัดหมอกตัวนี้นะคะ เราติดให้นะคะ เพื่อเพิ่มมิติของตัวไฟเพิ่มมากขึ้นนะคะ ให้ดูหล่อขึ้นด้วยนะคะสำหรับตัวครอบไฟตัดหมอก มาต่อกันที่ด้านล่างค่ะ ด้านล่างนะคะ ตัวนี้เปิ้ลบอกเลยว่าเป็นสเกิร์ตดำเงานะคะ ตัดด้วยเฉดตัดด้วยหูแดงนะคะ อันนี้จะเล่นเป็นเฉดแดงนะคะ เพื่อให้สปอร์ตมากขึ้นค่ะ และเราติดเป็นตัวไฟ LED อันนี้ให้ลูกค้าด้วยนะคะสำหรับตัวสเกิร์ตด้านหน้านะคะ บอกเลยว่าติดตัวนี้นะคะ ใครๆก็ชอบนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักเข้ามาหาเปิ้ลได้เลยเนาะนี่ค่ะ ถัดมาค่ะ เรามาดูกันต่อที่ด้านข้างค่ะสำหรับตัวด้านข้างตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าตัวซุ้มล้ออันนี้นะคะ จะเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุดนะคะหล่อๆไปเลยค่ะ เพิ่มความสปอร์ตนะคะ แล้วก็ให้ดูออฟโรดมากขึ้นค่ะ ตัวแม็กตัวนี้นะคะเปิ้ลบอกเลยว่าเป็นลายที่ยอดฮิตมากนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกไม้นะคะ ตัวนี้นะคะยางจะใช้ยางมอนเตอร์นะคะ AT3 นะคะ ขนาดยาง 265 60 R18 นะคะ ยิ่งแต่งยิ่งหล่อนะคะ จัดเต็มให้ทุกคันเลยนะคะ แล้วกระจกข้างตรงนี้นะคะ ก็คือเราทำสีดำเงามาจากโรงงานเลยนะคะ เพื่อเพิ่มให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็สติกเกอร์นะคะ ตัวนี้เราจะติดเป็นสติกเกอร์ไททันนะคะ ตัดเฉดด้วยมิตซูนะคะ มิตซูบิชิสีแดงอย่างนี้เลยค่ะ ลายโคนสาดมาอย่างนี้เลยค่ะหล่อๆค่ะ ด้านบนค่ะ ด้านบนจะเป็นตัวราวหลังคานะคะ อันนี้เราติดให้ความสวยงามนะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถเพิ่มมากขึ้นด้วย แล้วก็ติดให้ก็คือตัวกันสาดค่ะ เบ้ารองมือค่ะ แล้วก็ตัวมือเปิดอันนี้จะทำสีมาจากโรงงานเลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลพาทุกคนไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ที่ด้านในนะคะของตัวเกียร์ธรรมดานะคะ เปิ้ลบอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็มเหมือนกันค่ะ นี่เป็นไงคะ เป็นปุ่ม push start นะคะ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ หน้าจอนะคะ หน้าจอเป็นขนาด 7 นิ้ว นี่เป็น touch screen นะคะ แล้วก็มี wireless charger ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตัวแต่งของเรานะคะ ไปค่ะ ตัวนี้นะคะเปิ้ลบอกเลยค่ะว่า roll bar อันนี้เป็น roll bar สีขาวเหมือนกับตัวรถเลยนะคะ ตัวนี้เพิ่มทรงสปอร์ตโดยการเล่นเฉดสีนะคะ ก็คือเฉดสีอันนี้เราจะใช้สีดำกับเฉดสีแดงนะคะ เพื่อให้ตัดกับตัว roll bar สปอร์ตตัวนี้นะคะ เพิ่มให้ roll bar ดูทรงสปอร์ตมากขึ้นด้วยนะคะ นี่ มาค่ะที่ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายอันนี้นะคะเปิ้ลบอกเลยว่าติดเป็นตัวครอบให้นะคะ ใช้ลูกเล่นก็คือตัวอักษรไททันนะคะ ที่เป็นสีแดงตัดกับตัวครอบไฟท้ายตรงนี้นะคะ ที่เป็นสีดำเงาค่ะ ถัดมาค่ะตัวกันชนท้ายนะคะ ตรงนี้นะคะ เราทำสีให้จากโรงงานเลยนะคะ เป็นไงคะ สีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะสำหรับตัวโมเดล 2023 ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าเราติดตัวโช้คช่วยผ่อนแรงให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะสำหรับโมเดล 2023 นะคะ เราติดให้ทุกคันเลยนะคะ คือผู้หญิงตัวเล็กก็สามารถเปิดปิดได้ด้วยมือเดียวเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับตัว GT เกียร์ธรรมดาตัวนี้สีขาวแบบนี้หล่อๆแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาหาเปิ้ลได้ที่ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ใครที่สนใจในการแต่งนะคะ อยากเข้ามาพูดคุยกับเปิ้ลก็สามารถทักเข้ามาหาเปิ้ลได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องเพจ Facebook นะคะ ชื่อว่า Mitsu-online นะคะ หรือว่าในช่อง TikTok นะคะ ก็ชื่อว่า Mitsu-online เหมือนกันค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าใครที่ชอบนะคะ และอยากเป็นกำลังใจให้เปิ้ลก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้เปิ้ลด้วยนะคะ วันนี้เปิ้ลก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ